หอยกันหรือเปล่า
มึงอย่านะอีห่า
มาเด้อเมี่ยงคำเมี่ยงคำนี่น้ำจิ้มเป็นตาแซ่บจริงเลยเพื่อนเลิฟทำให้กิน เดี๋ยวจะกินให้ดูเดี๋ยวแป๊บหนึ่งหูแบบว่าหอยนะคะ เห็นปะ นี่มาเยอะน้ำลาย เออเออ เออสะอึกแล้ว ใส่ใบโหระพาเด้อ เอาเพลงดับ รู้นะแป๊บนึง แม่ แม่ก็อยากกินลูกก็อยากลอง อืม อร่อยว่ะหอยเนี่ย นี่เออสวยเปล่า
อีก็อูมสั่นโอ้ย
ฉีดยามางอแง กินแล้วนะ โอ้ แป๊บหนึ่ง ลูกหลับแล้วจ้า
ตอนนั้นนะ ไอ้ว่าเนี่ย มดจะขึ้นนะ
งอแง มากินเตอดีกว่า
ไม่เป็นไรปูถือว่าปูมีบุญ มาสอนลูกสอนหลานจับไม้ระนาด
ขึ้นเด
ดูนะลูกนะ
ง
ปูจะสอนให้ติดเนื้อติดตัวไปลูกเพลงนี้เป็นพื้นฐานลูก
แล้วก็
ปูเล่นเพลงเต้ยลาได้ไหม เต้ยลาเต้ยลา
ถ้าอยากฟังปูก็ต้องเล่นแล้วล่ะลูกเอ้ย
โอเคไปกินก่อนนะ อร่อยมากๆ
เรียนนะลูก
มากินกันเด้อพี่น้องไปละนานละ